พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เป็นการเสียเปล่า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการพระคำนำชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเราได้เดินทางค้นคว้าศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับบทบาทชีวิตผู้รับใช้พระเจ้าที่พระคำของพระเจ้าเรียกว่าผู้วินิจฉัยผู้ที่มาช่วยกู้ช่วยปลดปล่อยประชากรของพระเจ้าในเวลาที่เขาอยู่ในช่วงที่คับขันอยู่ในช่วงที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับซึ่งผ่านไปจนถึงผู้วินิจฉัยคนสุดท้ายที่เราได้เรียนรู้ ชีวิตของท่านนั่นก็คือผู้วินิจฉัยแซมสันซึ่งเราเข้าใจเรียนรู้ผ่านไปนะครับ ซึ่งผู้วินิจฉัยเหล่านี้ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยเป็นเหมือนเงาหรือเป็นเหมือนภาพสะท้อนที่จะนำให้เราเข้ามาถึงบทบาทสำคัญในชีวิตของท่านผู้หนึ่งซึ่งมีความสำคัญต่อเราทั้งหลายเกี่ยวข้องกับความรอด ของพวกเราทั้งหลาย นั่นก็คือเล็งถึงพระเยซูคริสต์ในมุมต่างๆ คุณผู้ฟังพอจะนึกภาพออกนะครับพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่พระองค์ไม่มีความผิดบาปที่พระองค์ทรงเป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากมลทินจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ส่งมาเพื่อไถ่บาปเพื่อปลดปล่อยมาเหมือนกับคล้ายๆเป็นผู้วินิจฉัย กู้เราทั้งหลายช่วยเราทั้งหลายในห้วงเวลาที่พวกเรากำลังอยู่ในสภาวะที่หมดความสามารถคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หมดสภาพตกต่ำและ ลืมแหล่งที่มาของตัวเองหรืออาจจะพูดง่ายๆคือลืมกำพืชของตัวเองว่าเราเป็นประชากรของพระเจ้าคนอิสราเอลในยุคนั้นเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาลืมว่าเขามาจากพระเจ้าพระเจ้าเลือกเขาไว้ตั้งเขาไว้เป็นประชากรบริสุทธิ์แยกไว้เพื่อพระเจ้าตั้งแต่สมัยอับราฮัมและมาจนถึงคนรุ่นใหม่หลายหลายรุ่น จึงทำให้การสอนการสืบทอดความเชื่อตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษลงมายังคนยุคใหม่คนรุ่นใหม่ก็เริ่มขาดหายขาดตอนไปเนื่องด้วยพวกเขาหลงทางเนื่องด้วยพวกเขาปฏิเสธพระเจ้าบางช่วงบางตอนผู้นำของเขานำเขาออกไปหันเหไปจากการปรนนิบัติพระเจ้าเข้าสู่การปรนนิบัติพระต่างๆของคนต่างชาติที่พวกเขาได้อพยพไปอยู่หรือถูกกวาดต้อนให้ไปเป็นเชลยอยู่ในอาณาจักรต่างๆพวกเขาก็หลงไปกับพระหลงไปปฏิบัตินับถือรูปเคารพของชนชาตินั้นๆแล้วก็นำติดตัวมาจนลืมว่าแท้ที่จริงเขามีพระเจ้าคือพระเยโฮวาผู้ทรงเป็นผู้สถาปนาและเลือกเขาไว้เป็นพงศ์พันธุ์พิเศษสายตรงขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อพวกเขาจะเป็นพรต่อเนื่องไปยังประชาชาติน่าเสียดายคุณผู้ฟังครับเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นและมีการขาดตอนในการส่งต่อดังนั้นพวกเขาก็เลยลืมว่าเขาเป็นคนของพระเจ้าเมื่อเขาได้รับการช่วยกู้เขาก็ตื่นเต้นดีใจเมื่อเขาได้รับการปลดปล่อยเขาก็ตื่นเต้นช่วงเวลาสามสิบปียี่สิบปีสี่สิบปีที่มีความสุขมีสันติสุขหันกลับมาหาพระเจ้าแต่พอหมดช่วงเวลาของผู้วินิจฉัยที่พระเจ้าส่งมาพวกเขาก็หลงไปในพระคำของพระเจ้าบันทึกไว้ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงหรือเจ็บมากเลยนะครับที่บอกว่าชาวอิสราเอลพวกเขาก็กระทำชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้าอีก หมายความว่าเขามีความผิดซ้ำๆหรือทำความผิดเดิมๆวนไปวนมาไม่รู้จักจบจักสิ้นเขาก็ต้องทุกข์ทรมานแบบนั้นแล้วพระเจ้าก็ต้องส่งผู้วินิจฉัยมาช่วยปลดปล่อยเขาอีกเป็นแบบนี้อยู่ร่ำไป คุณผู้ฟังครับภาพเหล่านี้เป็นภาพแห่งพระกิตติคุณเป็นภาพแห่งความหวังที่มาถึงเราทั้งหลายวันนี้ครับที่พระเจ้าได้ฟังคำร้องทุกข์ของประชากรของพระเจ้าที่หลงทางไป หลงเจินไปกระทำตามใจของเราเหมือนแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยงนั่นเองและเมื่อเราร้องทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าระลึกถึงเราทั้งหลายและพระเจ้ารักษาพระสัญญาของพระองค์ได้ส่งลูกแกะของพระองค์ได้ส่งผู้วินิจฉัยได้ส่งพระผู้ช่วยให้รอดที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดนิรันดร์มาครั้งเดียวที่จะช่วยเราทั้งหลายตลอดไปชั่วนิรันดร์นั่นคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราครับพระองค์มีลักษณะชีวิตที่พระองค์เข้ามาช่วยเหลือคนอิสราเอลช่วยเหลือมนุษยชาติไม่แตกต่างกันกับภาพของผู้วินิจฉัยในสมัยพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมนั่นเองครับดังนั้นวันนี้รายการพระคำนำชีวิตนะครับจะขอย้อนนำคุณผู้ฟังกลับมาถึงเรื่องราวที่เราจะเรียนรู้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ครับเราจะมาศึกษากันในพระกิตติคุณมาระโกต่อเนื่องกันไปเป็นเรื่องราวที่ใกล้จะถึงช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์กำลังดำเนินหรือเดินทางเข้าสู่ไม้กางเขนใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ววิถีชีวิตของพระองค์เป็นอย่างไรแล้วประชาชนชาวบ้านชาวเมืองนั้นพวกเขาตอบสนองต่อองค์พระเยซูคริสต์อย่างไรบ้างเมื่อพระองค์แสดงตัวว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าเมื่อพระองค์แสดงตัวว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระเมสสิยาองค์นั้นที่มีผู้เผยพระวจนะได้กล่าวเล็งถึงพระองค์ วันนี้เราจะมาศึกษากันในรายละเอียดเหล่านี้ไปจนถึงวันอีสเตอร์จนถึงเทศกาลวันคืนพระชนของพระเยซูคริสต์นะครับ สำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันครับผมจะขออ่านให้คุณผู้ฟังฟังจากพระกิตติคุณมาระโกในบทที่สิบสี่นะครับตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ดนะครับ พระกิตติคุณมาระโกบทที่สิบสี่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ยังอีกสองวันจะถึงเทศกาลปัสกา และเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ พวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ก็หาช่องที่จะจับพระองค์ด้วยอุบายฆ่าเสีย เขาพูดกันว่า ในช่วงเทศกาลอย่าเพิ่งทำเลยกลัวว่าประชาชนจะเกิดวุ่นวาย ในเวลาที่พระองค์ประทับอยู่ที่หมู่บ้านเบธานี ในเรือนของซีโมนคนโรคเรื้อน ขณะเมื่อทรงนั่งเสวยพระกรยาหารอยู่ มีหญิงผู้หนึ่งถือพระอบน้ำมันหอมนารดาที่มีราคามากมาเฝ้าพระองค์ แล้วเปิดพระอบเทน้ำมันนั้นลงบนพระเศียรของพระองค์ แต่มีบางคนไม่พอใจพูดกันว่า เหตุใดจึงทำให้น้ำมันนี้เสียเปล่า เพราะว่าน้ำมันนี้ถ้าขายก็ได้เงินกว่าสามร้อยเหรียญเดนาริอัน แล้วจะแจกให้คนจนก็ได้ เขาจึงว่าผู้หญิงนั้น ฝ่ายพระเยซูตรัสแก่คนเหล่านั้นว่า อย่าว่าเขาเลย กวนใจเขาทำไม เขาได้กระทำการดีแก่เรา ด้วยว่าคนยากจนมีอยู่กับท่านเสมอ และท่านจะทำการดีแก่เขาเมื่อไรก็ทำได้ แต่เราจะไม่อยู่กับท่านเสมอไป ซึ่งผู้หญิงนี้ได้กระทำก็เป็นการสุดกำลังของเขา เขามาฉโลมกายของเราก่อนเพื่อการศพของเรา เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า การซึ่งผู้หญิงนี้ได้กระทำก็จะลือไปเป็นที่ระลึกถึงเขาที่ไหนๆที่ข่าวประเสริฐจะประกาศทั่วพิภพ ฝ่ายยูดาสอิสคาริโอตเป็นคนหนึ่งในพวกสาวกสิบสองคน ได้ไปหาพวกมหาปุโรหิตเพื่อจะชี้พระองค์ให้เขาจับ ครั้นเขาได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจ และสัญญาว่าจะให้เงินแก่ยูดาส แล้วยูดาสจึงคอยหาช่องที่จะชี้พระองค์ให้แก่เขา คุณผู้ฟังครับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปด้วยกันวันนี้มีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าสนใจมากนะครับซึ่งเป็นบทเรียนเป็นข้อคิดสำหรับเราทั้งหลายที่ผมจะยกมากล่าวหนุนใจและให้เราได้คิดด้วยกันไปพร้อมๆกันประการแรกนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ผู้หญิงได้นำน้ำมันหอมซึ่งในพระธรรมมัทธิวไม่ได้บอกว่าเป็นน้ำมันหอมอะไรบอกว่ามีราคาแพงเท่านั้นนะครับ แต่ในพระธรรมมาระโกบอกว่าเป็นน้ำมันหอมมีชื่อว่าน้ำมันหอมนารดาแน่นอนครับก็เป็นของแพงเป็นของที่มีคุณค่ามากและในขณะที่พระเยซูกำลังเสวยพระกยาหารอยู่ในบ้านของซีโมนซึ่งเป็นคนโรคเรื้อนนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเอาน้ำมันหอมนารดานี้นะครับมาเทบนพระเศียรของพระเยซู ภาพนี้ถ้าคนไทยเรามองดูก็ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรแต่ต้องมองข้ามเรื่องนี้ไปเพราะนั่นเป็นวัฒนธรรมของคนยิวนะครับเมื่อพวกเขาต้องการอยากจะยกย่องชมเชยและขอบคุณหรือให้เกียรติกับนักรบกษัตริย์หรือผู้ยิ่งใหญ่ของเขาที่มีบุญคุณที่มีบารมีคุณต่อเขาเขาจะทำการอย่างนี้คือนำน้ำมันหอมที่มีราคาแพงมาเท บนศีรษะของคนคนนั้นแสดงถึงการเคารพการเชื่อฟังและการให้เกียรติสูงสุดการขอบคุณอย่างมากนะครับและอีกประการหนึ่งก็คือเป็นการใช้ในพิธีฝังศพสำหรับผู้ที่มีบารมีผู้ที่มีบุญคุณผู้ที่มีความสำคัญต่อบ้านต่อเมืองเมื่อสิ้นชีวิตลงก็จะนำน้ำมันหอมนี้มาเทบนศพของผู้ที่เป็นวีรบุรุษนั้นเป็นธรรมเนียมของชาวยิวนั่นเองครับซึ่งพระเยซูก็บอกว่านี่เป็นการเตรียมการหรือเป็นปริศนาธรรมที่บอกเอาไว้ว่าพระเยซูอีกไม่นานพระองค์ก็จะตายจะสิ้นพระชนและจะมีการฝังพระศพของพระองค์เอาไว้ซึ่งก็เป็นไปตามคำพยากรณ์ที่มีผู้เผยพระวจนะได้พยากรณ์เอาไว้นะครับแต่น่าเสียดายสาวกของพระองค์คนที่อยู่ในงานเลี้ยงในการรับประทานอาหารวันนั้นบอกว่าเอ้าผู้หญิงคนนี้ทำไปทำไมแบบนั้นนั่นน้ำมันราคาแพงมากเลยทำไมไม่เอาไปขายแล้วเอาเงินมาแจกจ่ายให้กับคนยากจนสิเอาไปเทบนพระเศียรของพระเยซูเสียของเปล่าๆในพระคำของพระเจ้าบอกว่าเหตุใดจึงทำให้ของนี้เสียเปล่า น่าเสียดายครับเขามองภาพไม่ออกว่าการเทราดน้ำมันบนพระเศียรของพระเยซูเขามองว่าเป็นการสูญเปล่าแต่สำหรับผู้หญิงคนนั้นมองว่าเป็นการที่เธอได้ทำดีที่สุดเธอเลือกที่จะปรนนิบัติพระเจ้าในขณะที่งานสังคมสงเคราะห์หรืองานช่วยเหลือคนอื่นงานที่จะต้องดูแลคนขัดสนยากจนนั้นจะมีเวลาที่เขาจะกระทำได้ในโอกาสต่อไปแต่ในเวลานี้เป็นเวลาที่ต้องเลือกที่จะนมัสการยกย่องสรรเสริญให้เกียรติพระเจ้าเธอเลือกที่จะทำแบบนี้ก่อนที่จะคิดถึงเรื่องอื่นๆก่อนที่จะคิดถึงพิธีกรรมศาสนกิจอื่นๆตามมาทีหลังเพราะการที่คนหนึ่งคนใดจะรับใช้พระเจ้าจะเข้ามาเป็นสาวกของพระเยซูนั้นจุดแรกสิ่งแรกบันไดขั้นแรกนั่นก็คือถวายเกียรติยอมจำนนสละทุกสิ่งให้กับพระเยซูก่อนอัญเชิญให้พระเยซูเป็นที่หนึ่งเป็นเจ้าเป็นนายเหนือชีวิต ถ้าหากว่าเราไม่ปรนนิบัติพระเจ้าไม่เชื่อในพระเยซูไม่จงรักภักดีในพระเยซูไม่ให้เกียรติสูงสุดแด่พระเยซูงานรับใช้ต่างๆเราทำไปมันก็ไร้ผลครับกลับกลายเป็นการทำไปเพื่อเอาหน้าเอาเกียรติแย่งเกียรติของพระเจ้าต่างหาก ดังนั้นบทเรียนนี้ที่เป็นบทเรียนแรกจากพระคำของพระเจ้าตอนนี้อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายครับการรับใช้พระเจ้าคือสละทุกสิ่งให้กับพระเจ้าก่อนอย่าอ้างพันธกิจต่างๆทั้งๆที่เรายังไม่ได้ยอมจำนนให้กับพระเจ้าสุดจิตสุดใจทั้งทรัพย์สมบัติกำลังความรู้สติปัญญาของเรายังไม่ได้ถวายให้แก่พระเจ้าแล้วเราจะกล้ามาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าได้อย่างไร ทหารเมื่อออกรบเขาจะต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การสงครามอยู่ที่การรบทั้งนั้นเขาจะไม่สามารถยุ่งกับงานของพลเรือนต่อไปได้แต่ทุ่มเทอยู่ที่งานของการทหารทั้งนั้นคุณผู้ฟังครับเช่นเดียวกันถ้าเราจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเราจะถวายตัวให้กับพระเจ้ายอมให้พระเจ้านำชีวิตของเราเราต้องยกย่องถวายเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์สูงสุดในชีวิตของเราครับ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ที่พระเยซูคริสต์ได้สอนสาวกของพระองค์ได้กล่าวห้ามคนเหล่านั้นที่ตำหนิผู้หญิงที่เทน้ำมันบนพระเศียรของพระองค์นั้นขอให้เป็นบทเรียนสอนเราทั้งหลายที่เราจะไม่ตำหนิคนที่ทุ่มเทรับใช้พระเจ้าสุดกำลังโดยไม่คิดเห็นแก่สิ่งใดเราต่างหากจะต้องกลับใจถ้าเราเป็นคนแบบที่กระทำกิจของพระเจ้าด้วยความน่าซื่อใจคดแสวงหาตำแหน่งแย่งกันเพื่อจะเอาเก้าอี้แย่งกันเพื่อจะเอาโควต้าแย่งกันเพื่อจะเอาศาสนศักดิ์ต่างๆให้สูงขึ้นสูงขึ้นเพื่ออะไรหลายๆอย่างถ้าเป็นแบบนี้กลับใจใหม่คุณผู้ฟังครับรับใช้พระเจ้าแม้ไม่มีศาสนศักดิ์รับใช้พระเจ้าแม้ไม่มีใครสนับสนุนรับใช้พระเจ้าแม้ไม่มีคนเห็นชอบแต่เรารักพระเจ้าสุดชีวิตเราพร้อมที่จะตายกับพระเยซูคริสต์เหมือนที่พระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์กำลังจะตายในอีกไม่ช้านี้คุณผู้ฟังครับขอให้พระคำของพระเจ้าเป็นพรเตือนสติเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เอาล่ะครับมาถึงตอนนี้ทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
จงคะนึงเฝ้าคิดถึงความรักดั้งเดิมว่าใครผู้ใดริเริ่ม ต่อเติมให้ชีวิตใหม่ ให้ความหวังความรักและกำลังใจ ด้วยพระคุณยิ่งใหญ่ช่วยไทยจะพ้นราคี ดวงวิญญาณต้องถูกพลานเพราะมารชักจูงเจ้าลืมความรักเรื่องรุ่งมัวแต่มุ่งในทางสังคม ด้วยพระทัยเมตตาสูงส่ง เจ้าอย่าลืมพระองค์ มัวหลงในกลบ่วงมา เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน มีความรักปลิ้นปล้อน ยอกย้อนไปตามสังคม ลงความชั่วช้าโสมม เจ้ามัวหลงสังคม จึงมีแต่ความเย็นชา จงกลับมาเฝ้าอ้อนวอนองค์พระเยซู พระองค์ทรงเฝ้ารออยู่ เอ็นดูด้วยความเมตตา มัวหลง ชมเพลินเดินทางชั่วช้า โปรดรีบหวนคืนมา เข้าหาความรักดั้งเดิม เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน มีความรักปลิ้นปล้อน ยอกย้อนไปตามสังคม ลงความชั่วช้าโสมม เจ้ามัวหลงสังคม จึงมีแต่ความเย็นชา จงกลับมาเฝ้าอ้อนวอนองค์พระเยซู พระองค์ทรงเฝ้ารออยู่ เอ็นดูด้วยความเมตตา มัวหลง ชมเพลินเดินทางชั่วช้า โปรดรีบหวนคืนมา เข้าหาความรักดั้งเดิม